ประเพณีวันสงกรานต์ ปีใหม่ไทย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่เป็นการ ก่อเจดีย์ ทรายของหมู่บ้านต่างๆ ในตำบลดอนใหญ่ ปีนี้ ไม่มีการประกวดแข่งขัน แต่ก็ทำเต็มที่ เริ่มจากหมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่หนึ่งนำโดยคุณแม่ทองคำนาดี หัวหน้าคณะ นี่ลูกน้องเพิ่น อันนี้เป็นเต็นท์ลงทะเบียน
นั่น เห็นบอยบอดก็เฮ็ดคือกันนั่น
อันนี้หมู่สอง หมู่สองนำโดย ผู้ใดล่ะ โอ้คุณครูแพ้ว <laughs> อันนี้หมู่ที่สามบ้านบุรพากองใหญ่กว่าหมู่ นี่หมู่ที่สี่โน่นน้องบัว โนนหนองบัวก็มีลูกหลานบ้านโนนหนองบัว มาช่วย อืม ประเพณีสงกรานต์ตำบลดอนใหญ่ สงกรานต์สามัคคี วันผู้สูงอายุ เป็นการ รวมตัวของผู้สูงอายุหนึ่งปี ก็จะมาเจอกันสักวันสองวัน วันนี้จึงเป็นวันสำคัญ ของตำบล ที่ผู้สูงอายุ ไม่เคยไปไหนมาไหนอยู่แต่บ้านก็จะได้มารวมตัวกันเจอเพื่อนเจอฝูง ได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันนาน อันนี้ก็เป็นผู้สูงอายุ มาเล่น อ่า บักคัง ไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไร แต่บ้านเราเรียกบักคังอ่าน อ่า
ใช่ใช่
อ่า
ยังหันอยู่ฮะ เอาหุ่นไหนหุ่นไหน
เป็นประเพเป็นการละเล่นโบราณ การอนุรักษ์การละเล่นแบบโบราณ
ดิน ดิน อยู่ไรยุ่งแตกไว้ ยุ่งแตกไว้ เอาครับครับ แตกแล้ว มาแตกแล้ว
ถามเนี่ยไม่เป็นไรอันนั่งเนี่ยนะ
ใส่หัวใส่หัว หัวเราตัดปัด
ยายฟ้ายฟ้าสามครับคุณนั่งกันนั่งอยู่นะ
อีกไว้อยู่ว่าท่าน เอาไปหัวเอาไปหาท่าน
เป็นที่สนุกสนานของผู้เฒ่าผู้แก่ มาเล่น การทำก็ไม่ไม่ได้ง่าย นำไม้เนื้อแข็งมาเหลาให้กลม เป็นรูปร่างเหมือนกรวย แล้วก็เอามาพันกับเชือกแล้วก็หมุน จะหมุนไปเรื่อยๆอ่า เนี่ย อ่า
มันเป็นกระล่องกระแล่ง นั่นนั่นวางสนามมัน
อันนี้เป็นไม้ ที่จะใช้ค้ำต้นโพต้นไทร เป็นประเพณีการต่ออายุ ผู้เฒ่าผู้แก่มันก็จะมาเขียนชื่อ เขียนชื่อใส่ ตามไม้ต้นนี้ เพื่อที่จะเอาไปค้ำต้นโพต้นชัยต้นไทร เป็นความเชื่อโบราณอีสาน จะทำให้ อายุยืนสุขภาพแข็งแรงเหมือน เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลาน อืม แล้วก็จะมาลงทะเบียนแล้วก็มาเขียนชื่อใส่ไม้นี้ อ่าอันนี้มีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย สาธุ ตอนนี้มาครบแล้ว น่าจะครบแล้วทั้งเจ็ดหมู่